โยบเนี่ยเข้าสเปคคนอธรรมหมดเลยเขาอาจจะไม่เห็นว่าโยบทำสิ่งชั่วร้ายอะไรแต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับโยบมันสเปคคนอธรรมแน่นอนเลยที่เกิดขึ้นกับโยบแบบนี้ดังนั้นเขาก็เลยสรุปว่าพระเจ้าจะทำลายคนอธรรมดังนั้นโยบจึงถูกทำลายในตรงนี้เนี่ยมีความจริงสองอย่างที่น่าสนใจมากในคำพูดของเอลิฟัสในข้อที่ยี่สิบห้าจนถึงข้อที่ยี่สิบแปดบอกว่ามีเหตุผลหลักสองอย่างที่คนอธรรมจะถูกพิพากษาในข้อที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ชี้ว่าการกบฏต่อพระเจ้าจะทำให้เขาถูกพิพากษาข้อ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ชี้ว่าการหมกมุ่นสนใจในตัวเองสนใจแต่ตัวเองเห็นแก่ตัวเนี่ยจะนำไปสู่การถูกพิพากษาในข้อ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า ได้เพิ่มการพิพากษาอีกเจ็ดประการที่มีเหนือคนอธรรมโอ้นี่คือขู่กันแบบเต็มที่เลยแต่บทนี้มีประโยชน์มากที่เราจะพบว่าอะไรคือสิ่งที่คนอธรรมจะได้รับข้อ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า ดังนี้นะครับข้อ ยี่สิบเก้า คนอธรรมจะไม่ประสบความสำเร็จ สามสิบ คนอธรรมจะตายทำอะไรก็จะล้มเหลวผลงานเขาจะล้มเหลวข้อ สามสิบเอ็ด คนอธรรมจะทุกข์ทรมานก่อนวัยอันควร สามสิบสอง คนอธรรมจะสูญเสียทรัพย์สมบัติทั้งสิ้นของเขา สามสิบสี่ คนอธรรมจะพบกับความแห้งแล้งการไม่เกิดผลการเป็นหมันและ สามสิบเอ็ด คนอธรรมจะหลอกตัวเองบทที่สิบห้าข้อที่สามสิบห้าบอกว่าเขาทั้งหลายได้ตั้งท้องความชั่วและคลอดออกมาเป็นความชั่วร้ายและจิตใจของเขาตระเตรียมการล่อลวงชี้ถึงลักษณะของคนอธรรมบอกว่าเนี่ยเขาได้ตั้งท้องความชั่วร้ายแล้วในที่สุดสิ่งที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นการล่อลวงกระทำสิ่งเลวร้ายนี่คือลักษณะของคนอธรรมซึ่งคนอธรรมเช่นนี้การพิพากษาทั้งหมดที่พูดมาในข้างต้นของบทนี้จะมาถึงพวกเขาซึ่งอาจจะแตกต่างกันบางคนได้ข้อเจ็ด แปด เก้าบางคนได้ข้อหนึ่ง สาม ห้าซึ่งแตกต่างกันแต่ว่านี่คือผลลัพธ์ของคนอธรรมเอลิฟัสชี้ให้เห็นว่าโยบเนี่ยข้างนอกอาจจะดูดีดูแข็งแกร่งแต่ภายในเต็มไปด้วยความบาปแต่ความจริงแล้วโยบเนี่ยข้างนอกเนี่ยอาจจะดูถูกลงโทษมากมายแต่ภายในจิตใจเขามีความเชื่อที่แท้จริงในพระเจ้าในบทนี้สามารถสรุปสั้นๆได้ว่าในที่สุดแล้วความทุกข์จะเอาชนะคนอธรรมและทำให้เขาหวาดกลัวแต่ความทุกข์จะไม่เอาชนะคนชอบธรรมผู้ที่พึ่งพาพระเจ้า คนเหล่านั้นที่ พึ่งพิงในพระเจ้าวางใจในพระเจ้าพระเจ้าทรงสัญญาว่า พระเจ้าจะเป็นที่ลี้ภัยของเขา พระเจ้าจะเป็นป้อมปราการของเขา พระเจ้าจะช่วยกู้เขาจากกับดัก พระเจ้าจะทรงช่วยกู้เขาจากโรคภัยทุกอย่าง พระองค์จะประทานปีกแห่งการปกป้องเหนือชีวิตของเขา เขาจะลี้ภัยอย่างปลอดภัยภายใต้ปีกของพระองค์ ความสัตย์ซื่อของพระองค์จะเป็นโล่เป็นดั้งคุ้มครองเขาไว้ เขาจะไม่กลัวความสยดสยองในกลางคืน เขาไม่กลัวภัยพิบัติในกลางวัน เขาจะไม่กลัวโรคภัยที่ไล่มาในความมืด เขาจะเห็นการตอบแทนแก่คนอธรรม พระเจ้าจะปกป้องและเป็นที่พักพิงของเขา ให้เรายืนขึ้นด้วยกัน พระเจ้าสัญญาว่า จะไม่มีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับเขา จะไม่มีภัยพิบัติเข้ามาใกล้ครอบครัวของเขา พระองค์จะสั่งทูตสวรรค์ปกป้องเขาไว้ พระเจ้าสัญญากับคนเหล่านั้นที่วางใจในพระองค์ว่า พระองค์จะทรงพิทักษ์รักษาเขา เมื่อเขาร้องทูลพระเจ้าจะตอบ พระองค์จะอยู่กับเขาในยามยากลำบาก พระองค์จะทรงช่วยกู้เขา พระองค์จะให้เกียรติเขา เขาจะอิ่มใจด้วยชีวิตยืนยาว และเขาจะเห็นการช่วยกู้ของพระเจ้า คนที่เชื่อในพระเจ้าคือคนที่ พึ่งพาพระเจ้าในทุกสิ่ง ไม่ได้พึ่งพาในมนุษย์ ไม่ได้พึ่งพาในผู้นำ พึ่งพาอาจารย์หรือพึ่งพานักเทศน์คนใดๆขอบคุณพระเจ้าสำหรับท่านเหล่านั้น แต่ท่านเหล่านั้น เราไม่สามารถเอาความไว้วางใจของเราไปฝากไว้ที่พวกเขาได้ วันนี้แม้เราเป็นลูกของพระเจ้าแล้วเราเป็นที่รักของพระเจ้าเราได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียนเราอยู่ในทางของพระเจ้าแต่เราก็ยังผิดพลาดพลั้งบาปไปในแต่ละวันเราอาจจะแค้นคนนั้นเกลียดคนนี้ไม่ให้อภัยคนนู้น อิจฉาคนนั้นอะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นเสมอๆในชีวิตของเราให้เราถ่อมใจลงต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าพึ่งพาพระองค์ขอพระองค์ทรงอภัยความบาปนั้นอภัย ท่าทีที่ไม่ถูกต้องนั้นแม้ข้าพระองค์เป็นลูกของพระองค์แล้วเป็นลูกของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แต่ทำตัวไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเลยขอพระองค์ทรงยกโทษ พึ่งพาพระองค์โดยการ ให้ขอพระองค์ช่วย ยับยั้ง จากการทำผิดต่างๆในข้อที่สิบสามขอพระองค์ทรงยับยั้งขอพระองค์ชำระบาปขอพระองค์ทรงยับยั้งช่วยเราให้เรารู้ตัวว่าเราไม่สามารถทำด้วยตัวเองได้
แล้วทำอย่างไรเราถึงจะสามารถควบคุมความอยากที่ไม่มีสิ้นสุดของเราหรือของมนุษย์แต่ละคนได้ ต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นคือเราสูญเสียชีวิต เราก็เลยกลายเป็นลักษณะแบบนั้น ดังนั้นถ้าเรากลับมีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ เราก็จะหายจากอาการนั้นได้ แล้วจะกลับมีชีวิตได้อย่างไร ก็คือการมีความสัมพันธ์กับพระเยซู ยิ่งชีวิตของเรามีความสัมพันธ์กับพระเยซูมากเท่าไหร่ ยิ่งใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้าจดจ่ออยู่กับพระองค์ ยิ่งเราใกล้ชิดพระองค์สนิทกับพระองค์เนี่ยพระองค์ทรงแสนดีเราจะยิ่งรักพระองค์ เหมือนกับเรารู้จักใครบางคนที่ น่ารักหรือนิสัยดีใช่ไหมยิ่งเรารู้จักเขามากเท่าไหร่แล้วก็อยากจะรักเขามากขึ้นเท่านั้นยิ่งน่ารู้สึกว่าเขาน่ารักมากขึ้นอยากจะดีกับเขามากขึ้นเหมือนกันเมื่อเรายิ่งรู้จักกับพระเยซูเรายิ่งรักพระเยซูมากขึ้น
วันนี้เนี่ยเราทำอย่างอิสราเอลในสมัยนั้นหรือเปล่าละทิ้งจากการพึ่งพระเจ้าไปพึ่งสิ่งอื่นวิธีเช็คว่าวันนี้เราพึ่งพระเจ้าหรือพึ่งสิ่งอื่นมากกว่ากันดูง่ายๆเลยก็คือว่าเมื่อมีปัญหาวันนี้เนี่ยเราใช้กี่วินาทีในการอธิษฐานแล้วเราใช้กี่ชั่วโมงหรือกี่วันในการแก้ปัญหา ดูชัดๆเลยปากอาจจะบอกว่าพึ่งพระเจ้าสุดใจแต่อธิษฐาน สิบห้าวินาที แล้วก็ใช้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยเพื่อแก้ปัญหานั้นอันนี้มันไม่ใช่ละใช่ไหมเจ้าหันไปพึ่งอียิปต์แต่ระวังดีๆอียิปต์จะเป็นไม้เท้าเปาะสำหรับเจ้ามันจะหักหน้าเจ้าจะทิ่มแล้วก็มันจะทิ่มพุงเจ้าด้วยไอ้ที่เจ้าทำนะมันจะสร้างปัญหาสร้างความลำบากให้กับเจ้า ดังนั้นให้เรากลับมา ในเส้นทางที่ถูกต้องคือว่าเมื่อเจอปัญหา อธิษฐาน แก้ปัญหาโดยการคุกเข่าลงพึ่งพาพระเจ้าจงเรียนจากบทเรียนของอิสราเอลผู้หันหลังให้พระเจ้าไม่พึ่งพระเจ้าแต่ไปพึ่งอียิปต์ใช่ไหมเมื่อยเมื่อยก็พิงเวลาพิงเนี่ยเอนตัวสุดๆแล้วก็พิงไปเงี้ยแปลว่าตอนนี้เนี่ยผมไว้ใจในโต๊ะตัวนี้มากเลยถ้ามันพังเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมผมล้มแน่นอนแต่ไม่มีวันพังเพราะว่าสิ่งที่ผมพิงนั้นคือพระเจ้าผู้ทรงเข้มแข็งวันนี้เราพิงอะไรหากเราพิง ว่า คนนี้ต้องช่วยเราถ้าเราไม่ช่วยเราเราแย่แน่เรากำลังวางใจในเขาอยู่ หากเรากำลังพิงบางอย่างเราต้องทำ โอ ที เยอะๆทำ โอ ที เยอะๆวันใด โอ ที หมดเราจะยุ่งเลยใช่ไหมแสดงว่าเรากำลังพิง โอ ที อยู่หรืออะไรก็แล้วแต่วันนี้ ทุกอย่างในโลกนี้มันไว้ใจไม่ได้แต่มีสิ่งเดียวที่เราพิงแล้วไม่มีวันล้ม เพราะว่าแข็งแกร่งที่สุดก็คือพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดวันนี้ท่านกำลังพิงอะไรอยู่ท่านกำลังไว้วางใจในอะไร วันนี้เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นกับชีวิตของเราให้เราใช้เหตุการณ์นี้ออกกำลังกายฝ่ายวิญญาณ